สวรรค์ชั้นยามา เป็นหนึ่งในสวรรค์ที่อยู่ในกามภูมิ ซึ่งเป็นสวรรค์ที่ยังคงเกี่ยวข้องกับกามอารมณ์ แต่มีความสุขที่สูงกว่าโลกมนุษย์ มีความสงบและความสุขจากการทำความดีและการสะสมบุญ ท้องฟ้าในสวรรค์ชั้นยามา มีแสงสว่างที่เปล่งประกายจากภายใน ไม่มีความมืดหรือการเปลี่ยนแปลงแบบโลกมนุษย์ อากาศในสวรรค์นี้เย็นสบายและบริสุทธิ์ตลอดเวลา ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือมลภาวะใดๆ เทวดาในสวรรค์ชั้นยามาได้รับความสุขจากการบำเพ็ญบุญและการรักษาศีล มีความสงบที่ไม่มีกังวลใจใดๆทั้งสิ้น สอง วิมานและที่อยู่อาศัย สวรรค์ชั้นยามามีวิมานที่สวยงามและตระการตา สร้างจากแก้วหรือวัสดุที่ละเอียดและสง่างาม วิมานของสยามเทวราช ผ